บรรยากาศยามเช้าที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ตอนแรกนะครับ ทางนายสถานีนะครับ จะให้จอดรับ ผู้โดยสารที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เนื่องจากขบวนที่ สามห้าหก ขัดข้องนะครับ แต่ตอนนี้ขบวนที่ สามห้าหก นะครับ ใช้ได้แล้วไปแล้วนะครับ รับผู้โดยสารไปแล้ว รถอีแต๊กจอดอยู่ทางด้านนู้นนะครับ นี่นะครับขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทาง นครศรีธรรมราชไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ คิดว่าต้องจอดรับ ผู้โดยสารแทนขบวน สามห้าหก เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวน สามห้าหก ใช้ได้แล้วนะครับ สามห้าหก ก็ พาผู้โดยสารเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ ขบวนที่ แปดสิบหก กำลังผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ด่วน แปดสิบหก วันนี้ทำขบวนโดย GEA สี่ห้าห้าเจ็ด ครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศยามเช้าหมอกลงนิดๆนะครับ ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะ ไปแล้วนะครับ มีรถต๊อกแต๊กจอดอยู่ด้วยนะครับ นี่นะรถต๊อกแต๊ก